ฮานะเอ้ามาดูนะครับฮานะเออเงียบหายไปนานไม่เจอกันนานแล้วตัวนี้
ก็เรียกว่า เดี๋ยวเห็นกราฟก็จะรู้เองครับทำไมหาย
อ่ะมาเยี่ยมไหม เออทำไมถึงหายนี่นะ
<laughs> นี่ไงครับ
<laughs> คือฮานะถ้าดูแบบนี้ภาพนี้เห็นว่าเขาทำ head and shoulder ชุดนี้ แล้วก็หลุดไหล่ในตรงนี้เลย
ครับ
พอหลุดไหล่ปั๊บก็คือเป็นสัญญาณเลยนะครับ ตาม pattern ถ้านักเรียนหุ้นที่เคยเรียนพวกเราจะรู้ว่าเนี่ย pattern นี้ pattern ประจำบ่อยแนวโน้มสูงมากถ้าหลุดไหล่แบบนี้ก็ลงมาเลยอันนี้ แล้วรอบนี้หลุดเสร็จมีการหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วด้วย volume ก็ peak ขึ้นด้วยใน อี เอ็ม เอ สองร้อย ตัวนี้ก็น่ากลัวครับ แบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะจบรอบรอบนี้ได้ได้เลยแหละ
อือฮึ อ๋อ
มันมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะไปต่อ แต่ไม่ใช่ไปข้างบนนะ <laughs> ก็ไปข้างล่าง
ไปข้างล่างเนี่ย ไปแล้ว
จะลงมา test gap ข้างล่างแล้วล่ะนะครับก็แนวรับถัดไปเป็นแนวรับที่
ไปแล้ว
gap แล้วพี่นิกอยู่ประมาณแต่แถวสักสี่สิบบาทตรงนี้ครับ ที่ gap ตรงนี้สี่สิบบาทนะครับ
อ่า ครับ
ถามว่าน่ารับไหมตรงนี้เขายังไม่จบขาลง ไม่เห็น divergence ด้วยนะ ก็ต้องบอกว่ายังยังไม่ใช่จังหวะเก็บเลยตอนนี้ยังครับ
อืม โอ้ ผมนี่ยิ้มเลย
อ่าครับ
ขาพุทธนี่ยิ้มเลย
โอเค <laughs> ส่วนแนวต้านแนวต้านอยู่นี่เนี่ยต้นแท่งแดงก็ตรงนี้นะครับ
<laughs>
ต้นทางก็ตรงนี้โอ้โหเนี่ยอยู่ประมาณแต่แถวสักสี่สิบเจ็ดบาทแนวต้านนะครับ
ครับ ครับ
อ่ายังเป็นแนวต้านที่แข็งแรงเพราะว่าไปต้านกับ อี เอ็ม เอ สิบ เลย คือตอนเนี้ยพอเขาลงมาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นแนวต้านพวก อี เอ็ม เอ ทั้งหลายเป็นแนวต้านหมด ก็ตั้งแต่ อี เอ็ม เอ สิบ ก็เป็นแนวต้านแข็งแรงเลยคราวนี้สำหรับฮานะครับ
ตัวต่อมาครับ ยงครับ
ยงตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอ๋อยงก็เพิ่งเข้าไอ้มาเมื่อปีที่แล้วนี่นะครับ เดือนแปดปีที่แล้ว
อ่า
เข้าตลาดวันแรกเปิดซะสูงนะครับ แล้วลากลงเลยนะ
<laughs> ปกติของ ไอ พี โอ ช่วงช่วงหลังๆนี้
<laughs> แล้วก็ทิ้งยาวไปพุทดอยเลยนะครับ แล้วก็ลงยาวมาตรงนี้ชุดนี้นะครับ
<laughs>
ชุดนี้ หลังจากนั้นลงมาทำโลนะครับ ชุดนี้ก็ไม่หลุดโลเขาลงโลนี่นะแล้วก็มีการกลับตัวชุดนี้ขึ้นมายืนผ่าน อี เอ็ม เอ ทุกเส้นได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เป็นเทรนเรียบร้อยแล้วชุดนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นเพราะไต่ อี เอ็ม เอ สิบ มานานแล้วนี่
ครับ
volume เข้าหนาแน่นเลยนะครับสำหรับยงยงคอนกรีตนะครับ
ครับ
แต่ชุดนี้เวลาที่ย่อลงมาแบบนี้นะครับ pattern แบบนี้คือหนึ่งใน pattern ที่สอนกันในคลาสเลยนะครับ ก็คือเป็น bearish engulfing เจอ bearish engulfing ไม่พอนะครับ ถ้าดู indicator จะบอกให้รู้ว่ากำลังขาขึ้นเริ่มอ่อนด้วยมีสิทธิ์พักตัวเลยนะครับสำหรับยงเพราะจังหวะนี้บางคนมองขา buy on dip บอกนี่แหละจังหวะ buy on dip เลยบอกยังไม่ใช่นะดูดีๆนะ buy on dip เนี่ยคือมันย่อตัวในขาขึ้นก็ใช่
อ่ะ ดิฟลงเขาเลยนะ
ย่อแล้ว volume เออมันมีสิทธิ์ที่จะไม่ไม่ buy on dip แล้วแบบนี้นะครับ
ดิฟลงเขาเลยนะ
มันมีสิทธิ์ที่ย่อ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าแบบนี้ถามว่าเสี่ยงเข้าได้ไหมก็เราไม่รู้มันอาจจะเด้งต่อได้อีกรอบแหละนะอยู่ที่
อ่า
อี เอ็ม เอ สิบ รับอยู่ไหมคือถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สิบ ก็ต้อง cut เลยนะ stop loss เนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้ครับประมาณแต่แถวสัก สามจุดศูนย์สอง ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
ครับ
ถามว่าโดยภาพรวมแล้วจริงๆส่วนตัวก็ถ้าจังหวะนี้ผมไม่เข้านะ
อืม
ส่วนแนวต้านก็ตรงนี้ก่อนนะครับแนวต้านใกล้ๆก็แต่แถว สามจุดเก้า ตรงนี้มินิครับ
ครับ
สำหรับยงครับนี่ตัวนี้ต้องบอกว่ารอ wait and see ดีกว่าอย่าเพิ่งดู pattern เขาใหม่ดีกว่า
ใช่ครับ อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
sun ครับ
sun นะครับ sun เออเอ๊ะวันนี้มีซ้ำกลุ่มเอาไหมเนี่ย มี sun sweet ข้าวโพด โอ้ต้องมา sun น่าสนใจมากนะครับคือ ชุดนี้เนี่ยเขาลงมาพักแล้วก็ อ่าเรียกว่าพักเป็นการพักโซนแห้งไหม แต่ไม่ยอมหลุด low นะ
อืม
นี่ low เขาอยู่นี่เห็นไหม พอลงมาแตะ low แล้วมีการเด้งกลับตัวแล้วก็มาเลี้ยงตัวแถวๆ อี เอ็ม เอ ไว้แถวๆนี้นะครับ
ครับ
ขายไปตรงนี้แล้วก็ เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาหลังสงกรานต์พี่ก็เปิดกระโดดเลยนะครับ เปิดกระโดดแล้วก็ลากกลับมาก็จริงแต่ว่ายังคงอยู่ไม่ไม่ลงปิด gap แล้วก็สร้าง doji จริงเป็น doji ที่ลังเลนะ doji เนี่ย
อือฮึ
คือสองแท่งนี้รวมกันเนี่ยเป็นเป็นเป็นคือลอยอยู่แบบนี้น่ากลัวอยู่นิดนึงแต่วันต่อมาเฉลยว่าไม่ลงก็คือแท่งนี้
อืม
สร้าง hammer ลอยสูงขึ้นมานิดแล้ววันนี้ก็ ออกอารมณ์จะเป็น big white ด้วยครับพร้อม volume ที่ peak แบบนี้ก็มีโอกาสไปต่อ ถามว่า stop loss Dow Theory ลึก แต่ stop loss ที่ควรเป็นก็ควรไม่ควรแถวเนี้ยพี่นิก
เขาแก็บอืม
ปิด gap นะ เออสักสี่จุดห้าหก
อืม
ถ้าลงมาปิด gap ก็เลิกกันก่อน แล้วในต้านนะครับต้านถัดไป ต้านถัดไปสักโซน low high สักประมาณห้าบาทตรงนี้ครับ จริงๆห้าบาทนะ ปลายสั้นนะผมว่าผ่านนะ ควรใช้สักโซนนี้แถว อี เอ ไม่ใช่ อี เอ แล้วมันหลุด อี เอ แล้วตรงนี้ ประมาณ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้ครับซึ่งเป็น low high ในอดีตอีกชุดหนึ่งคือซันบทจะเวชแรงเนี่ย
ครับ
reward เขาดีนะในอดีตผมเคยเทรดตัวนี้จังหวะ big white เขามีให้เห็นเรื่อยๆนะ บางทีจับถูกแบบเนี้ยจังหวะนี้ยังเป็นจังหวะที่สวยถ้าใคร watch มาก็จะเจอละตรงเนี้ยว่าเป็นเอ่อ price pattern ที่เตรียมพร้อมในชุดนี้
อือฮึ
ทั้งจับถูกจะได้เปิดกระโดดในวันต่อมาได้เลย เดี๋ยวส่งให้แบบนี้ volume peak ขึ้นเรื่อยๆมีสิทธิ์ไปต่อง่ายๆครับสั่นครับ
ครับ
อ่าครับหมดยังครับ
อ่ะ หมดแล้วครับ
มี คำถามหรือเม้นเพื่อนทางบ้านไหมครับตอนนี้
อ๋อมีเดี๋ยวสักครู่นะครับคุกเดอร์
ครับ
มาจากคลิปที่อ่าเรื่องดัชนี พี เอ็ม ไอ อะครับ
ครับ
อ่าบอกว่าขอบคุณค่ะได้ความรู้ มากๆเลย
อ๋อขอบคุณเช่นกันครับที่ติดดีครับที่เป็นประโยชน์ครับ
อ่า แล้ว
อ่าแล้วก็มีคำถามจากใครนะคุณนิยมใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับ
เออเรื่อง baby อะไรเนี่ยเหรียญหมาทารกอ่ะนะ
<laughs>
ต้องขออภัยครับพอดี search หาทั้งในของ Binance และของ Bitkub แล้วก็ไม่มีกราฟให้ <laughs> วันนี้เลยวิเคราะห์ให้ไม่ถูก
ก็เพิ่ง
ไม่รู้ก็ซื้อขายในแพลตฟอร์มไหนตัวนี้ครับ
อ่าเพิ่งได้ยินมาเหมือนกันแล้วก็อ่ามีคนสวัสดีปีใหม่มาด้วยครับปีใหม่ไทยนะ
อ่า เออครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
อ่าแล้วก็คุณรุจรีก็สวัสดีมาเหมือนกันครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณวิจรีครับ
อ่าครับ
เห็นเราก็ออกตัวตัวไหนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
B B เอครับ B เอออกไปแล้ว
บี เอช บี เอ ใช่ไหมรอดไปแล้วใช่ไหม <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่ออกตัวนี่ก็ยาวเลย
หลอดไปแล้ว <laughs> รอบนี้ บี เอ น่าจะลงยาวนะฮะ
<laughs> ลงลึกเลยครับรอบนี้
ครับ
<laughs> นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้หอมปากหอมคอนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะครับ
อ่ะครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะเหมือนเดิมนะครับก็ ใครอยากให้ช่วยให้เราช่วยดูหุ้นตัวไหน หรืออยากวิเคราะห์พื้นฐานตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ